หนูถวายน้ำนะคะเนาะ
จ้า อันนี้มากราบนมัสการหลวงตา บุญชื่นนะครับเนาะ
ว่าสาธุ
ขอน้ำมนต์น้ำมนต์ค่ะเด้อ
อันนี้มากับป้าถอนนะครับ
น้ำมนต์แล้วก็แกะเสร็จแล้วก็วางที่โน่นเด้อ
อ่า
หมู่คนบอกก็เลยได้มาหนูบ่รู้
อ๋อหมู
หมู่อยู่ตรงงอ
นี่ประดา
เอาไปฝากกันลูกหลานเนาะหมู่พวกเนาะน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครั้งก่อนเราก็ได้เอาไปฝากกัน
เออ
เอาไปครับก้อนบนเรือเลยไปมีแต่คนขอมีแต่คนมครับ นี่เถอะพักอยู่ถ้ำไหนนะ
ถ้ำตอนนี้อยู่
ผาแต่ง
ถ้ำแต่งครับถ้ำแต่ง
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านกกประซิวอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
อ๋อกบประสิวครับ ไปลากครับครับผมอย่างนี้อ๋อ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดีใจได้มา ครั้งที่สองแล้วนะคะนอกกราบสาธุนะคะการพระอาจารย์
ครับผม ช่องอย่างเราครับเดี๋ยวครับ
กล้องสุริยาชาแนล
ช่องสุริยาชาแนลเนาะ
เป็นช่อง
อ๋อ
โอเค
ที่ติดตามหลวงตา ภารกิจติดตามกิจของหลวงตาเป็นประจำ
ครับ
ค่ะ
ลงให้ดูวันเว้นวันหรือทุกวัน
ครับโอเคเนาะว่าหลวงตา
ค่ะ
ท่านไปที่ไหนท่านทำอะไรยังไงอย่างนี้ท่านมาพิธีศาสนา
ไปที่ไหน ครับ
ก็จะลงให้
ครับไม่ได้หลวงตาท่านมา
ค่ะ
มาลงอุโบสถนะครับ
อ๋อหลวงบวชพิธี
ลงอุโบสถวันพระ15 ค่ำ
ครับผม
ทุก15 ค่ำเข้าพรรษา
แสดงว่าเมื่อพระเมื่อวันพระเมื่อกี้กับหลวงตาเข้ามา
หลวงตาไม่ได้มานี่หลวงตาไปวัดป่าอุดมพัฒนาอยู่ในอำเภอ
อ๋อเป็นอำเภอภูพาน
เตางอยนี่แหละ
อำเภอตะง่อย
แล้วเพิ่นจำพรรษาอยู่วัดใดคะ
จำพรรษาอยู่ในถ้
ครับ
ถ้ำวัด
ำแต่งครับบ้านกกประซิวอำเภอภู
แต่
อ๋อบ้านกกประซิว
พานจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
ถ้าไปไม่ไกล
ไกลบ่ครับ
ไกลประมาณสัก เกือบ20 โลนี่แหละ
20 โล
บ้านกกประซิว
ไม่ถึง20 โล
ไม่ถึง
ประมาณนี้ไม่เกิน20 โล
ไปทางบ้านไหนครับโคกซิว
ไป ถึงออกไปจะไปสกลนครเนาะ
ครับผม
แยกไปประมาณสักกิโลครึ่งแล้วเลี้ยวซ้าย ไปแยกไปอำเภอภูพานอ่ะนะ
อ๋อ
ไปบ้านคำม่วง
ครับครับผม
อืม
แยกไปบ้านคำม่วง
ไม่ค่อยเฮาไม่ค่อยได้ไปเนาะ
ครับ
คำม่วงก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เจอนั่นแหละบ้านกกประซิวเลย
ครับ ครับครับโอเคเดี๋ยวผมจะโปรโมทซองปีพร้อม
อย่าลืมดูช่องของสาวน้อยภูผายนด้วยเด้อสาวน้อยภูผายน
อ๋อมีสองซองเหรอครับ
มันก็ติดตามหลวงตาทุกวัน
อ๋อสาวน้อยนำเหรอ
ค่ะ
สาวน้อยภูผายนเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละ
ครับ อ๋อ เป็นลูกของเรา
เป็นลูกเป็นหลานตัวน้อยๆอายุ12-13
อ๋อ
ปี
อ๋อ
ค่ะ
หาแต่เล่น
ครับผมขอฝากอันนี้ก็ป้าถอน
ๆ
อ๋อ
ค่ะ
ดีนะครับสาธุ
ครับผมแล้วผมมาบ้านหินผมอ่ะครับอยู่ในบ้านกกอกเลยครับผม
นะครับ ครับ
โอเค
ค่ะ ชื่อพี่ก้องลุงชื่อกล้องล่าบ่
กล้องสุริยา
กล้องสุริยาค่ะค่ะติดตาม
ของสุริยาใช่ไหมนี่นี่
หลวงปู่
เพิ่นด้วยนะคะเด้อ
รถอะไรครับที่เป็น
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คันไหนครับที่เป็น
เพิ่นคือสิเมื่อย
จะไปกกกระซิวหน้าโด
เพิ่นไม่ค่อยได้ยิน
ก็ไม่ไกลนี่ละ เส้นทางบ้านม่วงขึ้นไปก็บอกไกล
ประมาณไม่20 โลประมาณนี้ครับว่า
ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ ทางก็สะดวกสบาย
หลวงพ่ออยู่บ้านไหน
ผมอยู่ที่อยู่เต่างอยนี่แหละ
ยังไม่เคยไปหาหลวงปู่นะ
เช้านายอำเภอท่านก็มา
ไม่เคยครับ
นายอำเภอก็มาแล้วก็ทาง
ครับ
วัฒนธรรมจังหวัดและทางอำเภอก็มา
สาธุสาธุ
ดูข่าวก็มา
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
คน
อ๋อ
โบสถ์ที่นี่สุดยอด
ครับ มีจุดประสงค์คนมาลงอุโบสถ
ครับแล้วก็ แล้วจากอุโบสถแล้วคนในสุด
ครับ
ประมาณเล่าเลยนะครับ
ว่า
ตอนบ่ายเกือบบ่าย
จะ
2 โมงแล้วพี่บ่าย 2 โมง
ทำบุญกับ หลวงปู่
ค่ะ
พี่เป็นคนขอโทษนะครับพี่เป็นคน
จะทำบุญ
กราบเลยลูก
ผมเป็นคนนครพนมครับเป็น
นครพนมอำเภอ
ร้านหลวงตาเลยอำเภอโพนสวรรค์
นครสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมุ
สาธ
จะได้
ลงติดตามหลวงตาตั้งแต่
ตรงนี้ได้เหมือนหลวงปู่
ตาเป็นคนนครพนม
ค่ะ
ค่าน้ำมัน
ใช่ครับ นครพนม
อำเภอ
ครับผม
อำเภอโพนสวรรค์
ครับ
ครับ
ท่านสุริยา ขอทำบุญด้วยค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันไม่รับไม่
ขอถวายด้วยนะ
ได้รับครับ
ไม่รับเหรอ
ไม่รับ
ไม่รับ
ท่านทำบุญไม่รับครับ
อาจารย์ขอถวายน้ำ
ถ้าถวายน้ำถวายปัจจัยขออนุญาตนะครับไม่รับปัจจัยนะครับเด้อ
ครับ
ปัจจัยไม่รับนะครับ
ให้จับน้ำถวาย ก็ขออนุโมทนาบุญเอานะครับ
สาธุค่ะได้มา
สาธุอนุโมทนาด้วยนะครับ
กลับมาไหว้ก็เป็นบุญของเฮาเนาะค่ะได้ใกล้เพิ่น ขอบคุณค่ะ
ก็ให้คนที่ให้พ่อคนนั้นก็ได้ครับโยมผู้นั้นก็ได้
อ้าว
ช่วยทำบุญ
คนทำบุญเอาท่าน ทำบุญด้วยเหรอ
ครับ ตอนนี้ประเคนยังคุณแม่
อืม
โอเคเลย
นะหลวงตาให้พรหรือยังขอหัวหรือยัง
ให้แล้วเนาะหลวงตา
พี่โชค
วันนี้วันเกิด23 กันยา ทำอะไรคะจะดีขึ้น ให้ทำอะไร
ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ให้อนุโมทนาบุญก็ดีขึ้น
ขอบคุณค่ะสาธ
ก็
ุ
วันเกิด
เป็น
ค่ะอันนี้เจโชคค่ะเจโชคเตางอยบ้านเฮานะ
แม่ค้าน่ะขายผักหลวงตาแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย
แต่หนูก็มาเห็นคุ้นๆนะ
23 กันยาหลวงตา 09หลวงตาจะฝากอะไรนะ อยากได้ของในนำหลวงตานะ เอาไปใส่กระป๋องตังอ่ะ
อยากได้ของดี
หลวงตาไม่มีของมงคล
ไม่มีเหรอให้ทำอะไรล่ะ
ถ้ามีวัตถุ
เคาะหัว
มีธรรมะอย่างเดียว
ก็อวยหน่อย
เนี่ยพร อันประเสริฐนะครับนี่ละข้อหัวนี่แหละครับ
สาธุสาธุค่ะ
อธิษฐานเอา
เจโชคเข้าเนาะค่ะเนาะเจโชคเตางอยนะคะ
จริงๆนะ อธิษฐานแล้ว จะนึกถึงท่าน
โอเค
ไม่เห็นแต่ใน
ยังไม่เห็น
ฝาก
โทรศัพท์เลย
ประดาเลยนะ
ติดตามช่องที่เขาด้วย
ปิดร้านผักวิ่งลงมาหาหลวงตาเลย
ครับขอบคุณมากครับ กล้องสุริยา Channel ด้วยครับเด้
กล้อง
ฝาก
อ
โห
ซองพี่สุริยา Channel ด้วยนะคะแล้ว
ตั้งนานแล้วทำไม
ตามกดไลค์กดติดตาม
ก็น้องอะไรนะ
แล้วก็สาวน้อยภูผา
กด subscribe
กลับบ้านก่อนนะหลวง
ยน
สาวน้อยภูผายน
ตา
กับสาวน้อยภูผายน
ด้วยเด้อค่ะเด้อ ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากที่จริงก็มี FC น้องจากตั้งนานแล้ว
ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์
ไปดู